สองจุดสาม billion เราลองมาคำนวณดูเล่นๆนะฮะ ถ้าเกิดเราซื้อแพ็คอันนี้ แพ็ค gift นะครับ จากร้านที่เขาขายเนี่ย ถ้าไม่ถึง สองจุดห้า billion ซื้อ หนึ่งร้อย ใบ เราจะใช้ gem ทั้งหมด สองร้อยห้าสิบ billion ใช่ไหมฮะ แล้วถ้าเกิดเราเปิด หนึ่งร้อย ใบ แล้วเราได้ตัวใหญ่ ตอนนี้เหลือเท่าไหร่ ยี่สิบแปด เองเหรอ เราต้องเปิดได้ตัวใหญ่เท่าไหร่ถึงจะคุ้มที่ซื้อไป ราคามันลงแล้วอ่ะ ยี่สิบแปด billion เอง ยี่สิบเก้า เนี่ย อย่างอันเนี้ยซื้อมา สองจุดสองห้า นี่คือถูกเลยนะฮะ ห้าตัวอะ สมมติว่าดวงดีสุดๆ เปิดได้ ห้า ตัวจาก หนึ่งร้อย ใบ ตีไปตัวละ ยี่สิบห้า billion ยี่สิบห้า billion ห้า ตัวก็ ก็ หนึ่งร้อย กว่า billion หนึ่งร้อยยี่สิบห้า billion นะฮะ แต่มันเป็นไปไม่ได้เลยใช่ไหม มันไม่น่าจะเป็นไปได้ ซื้อมา เสียดายราคามันตกแล้วอะตัวใหญ่ มันก็ลงตามราคาแพ็คใช่ไหม เพราะว่าเมื่อวานนี้ที่เราเจอคือประมาณ สาม billion คือเขาใช้วิธีการสมัครให้เขาใหม่แล้วเข้ามารอในเกมได้นะฮะ รอหนึ่งชั่วโมง สมัครให้เขาใหม่รอหนึ่งชั่วโมง คือไอ้เขาหนึ่งได้ทีเดียวก็จริงแต่ว่าไอ้เขาใหม่สมัครฟรีไง สมัครฟรีเข้ามาอยู่ในเกมหนึ่งชั่วโมงก็ได้แล้ว แต่ถ้าเกิดเป็นอย่างนี้อยู่เรื่อยๆเนี่ยผมว่า Roblox เขาน่าจะมีการปรับนะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นมีคนสมัครใหม่เยอะ เยอะเกินคนเล่นจริง เสียดายนะ ตัวใหญ่ ยี่สิบเก้า แต่ลองดูฮะ มาดูกันว่าหนึ่งอะไรเนี่ย คอกกี้ เฮ้ย คลาวอ๋อ คลาวคอกกี้ คนที่แบบได้แต้มสูงใช่ไหมไอคนที่เติมเยอะที่สุดใช่ไหม ลองดูฮะว่าหนึ่งร้อยใบเราจะเปิดได้ตัวใหญ่กี่ตัว ถ้าตัวใหญ่ราคาไม่ลงมากนะ ถือว่ากำไรเลยนะฮะ มันจะเป็นไปได้ไหมหนึ่งร้อยใบ เปิดได้ห้าตัว เมื่อวันแรกที่อัปเดตมาผมเปิดไปกี่ใบนะ สี่สิบหรือห้าสิบใบ ได้มาสองตัว <laughs> มันก็ยากอยู่นะ เนี่ย ฟาร์มได้เลยนะฮะ สมัครไอ้เขาใหม่ แล้วก็มารอหนึ่งชั่วโมง สมัครไอ้เขาใหม่รอหนึ่งชั่วโมง เซิร์ฟหนึ่งทำได้สิบสองไอ้เขา ไม่ต้องฟาร์มด้วยนะ ไม่ต้องฟาร์มเงินไม่ต้องอะไรเลย สมัครไอ้เขาใหม่แล้วเข้ามารอในเกมหนึ่งชั่วโมง เอาว่าและเพื่อนซื้อ เนี่ยประจำเลย เออใจจริงแพ็คนี้ก็อยากเปิดนะ เฮ้ยเจ็ด billion เองเหรอ เจ็ด billion เอง ราคาลงเรื่อยๆเลยฮะ สองจุดหก ยังแพงเกินไปนิดนึง ห้าโอ้เก้า billion อ๋อนี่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 เท่าไหร่ สาม billion ก็ยังแพงไปอยู่ ต้องไม่เกิน สองจุดห้า นะฮะ Doing too fast too fast อะไรก็กดปกติ คนจะซื้อของ เนี่ย doing too fast นะ กดเร็วเกินไป อ่า โอเค ข้างๆ สองจุดห้าเก้า ครับ แพงกว่าที่ตั้งใจไว้นิดนึง แต่ก็น่าจะได้นะ เฉลี่ยกับที่เราซื้อไปถูกๆก่อนหน้านี้ มามามา เกมแหลก แหลกมาก ฮัลโหล สองจุดห้า billion อย่าหายไปนะ เกมแหลกมากฮะ เออ โอเค หมดแล้ว มีอีกไหม มีอีกไหม มาเปิดดูหนึ่งร้อยใบ ผมจะได้ตัวใหญ่กี่ตัว ดวงยังดีอีกหรือเปล่า หมดแล้วห้องนี้ โอ้ อันนี้ก็น่าซื้อนะ หนึ่งจุดสอง billion เอง โอ้ ซื้อดีไหม ไม่เอาดีกว่า เหมือนเจ้า axolotl มันเปิดยากนะฮะ สาม billion สองจุดแปด อืม เอ๊ะ ห้องเดิมไหมเนี่ย เหมือนจะห้องเดิม สองจุดสอง ดีมาก อ่า ซื้อเพื่อนซื้อซื้อ สองจุดสาม สองจุดสาม เอา ทำไมอ่ะ <laughs> อุตส่าห์ซื้อเพื่อนปิดร้านโท นี่อะไรเนี่ยห้าร้อย billion โอ้โห ทำไมขายแพงๆ สองจุดสอง สองจุดสอง เอาอีก ซื้อไม่ทันเขา สองจุดหนึ่ง สองจุดหนึ่ง นี่นี่นี่ถูกกว่าเยอะ อ่ะฮะ มีตัวใหญ่ขายด้วย ยี่สิบแปด billion เพื่อนอย่าแย่งซื้อสิ <laughs> อยู่ตั้งนานแต่ทำไมไม่ซื้อกัน โอ้ย too fast อะไรเนี่ย ข้างบน สองจุดหนึ่ง เหมือนกัน เดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่ง ใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวไปอุดหนุน เดี๋ยวไปอุดหนุน อืม มา สองจุดหนึ่ง ฮ่าโห เพียบเลย <laughs> แสดงว่าสมัครให้เขาเยอะใช่ไหมเนี่ย อ่ะ มีอีกไหมมีอีกไหมมีอีกไหม อ่าฮะ ยังมีอีก โอ้ เยอะไปไหนเนี่ย เดี๋ยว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 ทำไมต้องมากดอันเดียวกันด้วย มีต้องหลายอัน <laughs> ยังไม่หมด ยังมีอีก เฮ้ย ฟาร์มเกียร์เขาเนี่ย ไม่น่าจะเป็นการซื้อมาขายนะ ซื้อมาขายขาดทุนแน่นอน น่าจะฟาร์มมา แต่ทำไมเยอะอย่างนี้ แปดแปดหกสิบสี่ หกสิบกว่าอันแล้วฮะ หกสิบกว่าอันแล้วแป๊บเดียว ยังไม่หมด <laughs> ผมเลยยอมเขาเลย คือสมัครไอ้เขาฟรีนี่ไม่มีจำกัดนะ แต่ผมไม่กล้าทำอ่ะ กลัวโดน Roblox แบนไง แบน ไอ พี อะไรอย่างนี้ ไม่ถึงสองร้อยห้าสิบ billion ฮะ เจอเพื่อนขายถูก สองจุดหนึ่ง billion และก่อนหน้านี้ก็ถัวๆกันไปก็ไม่ถึงไม่ถึงสองร้อยห้าสิบแต่ปัญหาคือหนึ่งร้อยใบเนี่ยเปิดได้กี่ตัว เราจะเปิดตัวใหญ่ได้กี่ตัว อ่ะไม่ต้องไปไหนเลยฮะร้านเดียว <laughs> ไม่ว่าร้านเดียวครบ หนึ่งร้อย หมดแล้วใช่ไหม น่าจะไม่มีแล้วนะ อ่ะซื้อให้หมดเลยซื้อให้หมดเลย ก็ประมาณ สองร้อย billion ได้นะฮะที่ซื้อไปสองร้อยกว่า ก็อยู่ในงบประมาณที่ตั้งใจเอาไว้สองร้อยห้าสิบ billion <laughs> เมื่อไหร่จะหมดเนี่ย <laughs> มาฮะหนึ่งร้อย หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยเปิดที่ตลาดนี่แหละ ทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบอันเอาแค่นี้ก่อน มาลองเปิดดู เปิดทีละแปดไปเลย อ่า อ่านี่ นี่ มาเลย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 ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ <laughs> ไม่มีสักตัว โอ้โห เฮ้ยมันจะคุ้มทุนไหมเนี่ย เออ มาหน่อยเถอะตัวใหญ่ ตัวใหญ่อันไหนอันไหนอันไหนเขย่า ทำไมเมื่อวันนั้นเปิดได้วันนี้วันนี้ทำไมโลก <laughs> เฮ้ยเขาปรับใหม่หรือเปล่าเนี่ย ทำไมมันไม่ออกเลยตัวใหญ่ โอ้โห อือฮึอ่าฮะ อ่าฮะ อ่าฮะ โอ้ my god เฮ้ยเฮ้ยสักตัวสักตัว อือหือ ฮ่า ไม่มีสักตัวฮะ สุดยอดเลย โอ้โห โอ้ได้อันหนึ่ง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  เออตัวที่ยังไม่มีพอดี โอ้โห มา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  ไหนๆก็ไหนๆละ มาเลยมาเลยมาเลย หนึ่ง gem หนึ่ง gem เท่านั้นหนึ่ง gem เท่านั้น อ่ะซื้อซื้อซื้อ หนึ่ง gem เท่านั้นหนึ่ง gem เท่านั้น หนึ่ง gem เท่านั้นหนึ่ง gem เท่านั้น มาหยิบกันไปได้เลย ชีวิต <laughs> หนึ่งร้อยใบ ไอ้ที่คำนวณไว้ว่าเออให้ได้สักห้าตัว สองตัวก็ยังดีนะ สองตัวยังแบบใจชื้นหน่อย <laughs> ตัวเดียว <laughs> เอาทำไมหยุดค้าง ทำไมเพื่อนไม่ซื้อกันล่ะ ซื้อเลยซื้อเลยซื้อเลย ซื้อไปเลยซื้อไปเลยซื้อไปเลย อือฮึอ่ะจะหมดแล้วอีกนิดนึง สุดท้ายแล้ว เอา rainbow ไปด้วยเลยก็ได้ไป rainbow ใช้นี่ไปไม่น่าจะได้ใช้ มันรวมไม่ได้นะฮะพวกนี้ เอาไปรวมไม่ได้ หนึ่ง gem หนึ่ง gem ซื้อเลยซื้อเลย อ่ะใช้นี่อีกห้าตัว โอเค เรียบร้อยฮะ หมด หมด <laughs> หมดจริงๆ <laughs> เออ